เชิญชวนนะครับ ประชาชนที่อยู่แถวๆบริเวณใกล้เคียงสุสานนะครับเชิญชวนทุกท่านนะครับมารับประทานอาหารร่วมกันนะครับ หากท่านได้ยินเสียงตามสายนี้แล้วก็ขอเชิญชวนนะครับแล้วก็สำหรับท่านที่มากราบไหว้อากงในวันนี้นะครับก่อนกลับนะครับสามารถเดินลงมารับประทานอาหารร่วมกันได้นะครับ
บ๊ายบายกล้องหน่อยเร็ว
เตี๋ยวและก็กุยช่ายนะครับ ทุกท่านนะครับมีทั้งก๋วยเตี๋ยวกุยช่ายไอศกรีมนะครับของมีจำนวนมาก ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องออกไปทานกันได้
ด้วยจำได้ไหมพี่มาวันนั้นที่หนูมาถ่ายรูปด้วย จำได้ครับ ลงมากันดิครับลงมา
เพื่อนกำลังมาค่ะ
หนูอะไรเพื่อนมายังลูก
เพื่อนมายังเพื่อนมายังไปตามเพื่อนมาเร็ว
ไปกินก๋วยเตี๋ยว
สวัสดีพ่อแม่
กินก๋วยเตี๋ยวเลยค่ะ มีก๋วยเตี๋ยวแม่สักครีมกุ้ยช่ายเลี้ยงนะคะที่สุด
ไปข้างนอกเขาแจกของเล่นกันอยู่แล้ว
ที่รถอยู่ข้างนอกรถไป
ชวนเพื่อนๆมาด้วยนะเรียกเพื่อนๆมาด้วยลูก
นี่ก็ไม่ลงแต่ว่าให้เขาวิดีโอทั้งลูกเลยจังหวะถ่ายวิดีโอถ่ายรูป
มากดน้ำนี่อย่าไปยืนงงกันมัน ฝากไว้ด้วยนะครับ คุณปิยนุช พานิชพิสารนะครับ ประธานชุมชนของเราไอ้ประธานชมรมของเราเอาเสียงปรบมือด้วยครับ แต่เราจะไปแย่งตำแหน่งประธานแล้วนะ เดี๋ยวเดินต่อครับ
เรียนเชิญท่านประธานมารับของจากทางชมรมเรา ครับ ยก
เจ้าหน้าที่เข้ามา
ทางกรรมการอยากให้ท่านประธานพูดอะไรสักนิดหนึ่ง
นี้นะคะก็ขอขอบคุณประธานชุมชนคลองหัวลำพูและคณะกรรมการทุกท่านนะคะที่ให้โอกาสชมรมโฮปได้มา ดูแล take care พี่พี่ป้าน้าอาทุกท่านนะคะแล้วก็ให้การต้อนรับชมรมโฮปเป็นอย่างดีมาโดยตลอดนะคะทุกครั้งที่เรามานะคะทุกท่านโชคดีมากนะคะที่มีประธานและคณะกรรมการที่ดูแลทุกท่านได้อย่างดีเยี่ยมแล้วก็น่ารักมากนะคะยังไงก็ชมรมโฮปขอกราบขอบพระคุณแล้วก็อวยพรปีใหม่เลยนะคะขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงมีความสุขนะคะ
นะก่อนที่จะ เอา นะครับ เอายกไปก่อนเลยครับ 1 2 3 4 5 6นะฮะ ทุกท่านต้องมีบัตรนะครับทุกท่านต้องมีบัตร
ดูครับมองนี่ครับมองนี่ครับมองกล้องครับ
คุณนะครับใครที่มีบัตรนะฮะ โทรตามเลยนะครับญาติพี่น้องที่
สวัสดีนะคะ วันนี้นะคะชมรมโฮปนะคะ ครบรอบ 1 ปีนะคะ เนื่องในวันที่ครบรอบ 1 ปีที่เราก่อตั้งมาเพื่อช่วยผู้ป่วยติดเตียง ผู้ป่วยยากไร้ และก็บรรเทาสาธารณภัยนะคะต่างๆนะคะ แล้วก็ศพยากไร้นะคะ วันนี้นะคะชมรมนะคะได้มีการเปิดโรงทานนะคะ ที่มูลนิธิสุสานไตฮองกงท้ายบ้านนะคะ เป็นโรงทานก๋วยเตี๋ยวเจนะคะไอศครีมแล้วก็กุ้ยช่ายค่ะ นอกจากนั้นนะคะ วันนี้นะคะทางชมรมก็ได้มีการไปแจกจ่ายของเล่นให้กับเด็กในชุมชน เก้าไร่นะคะ ท้ายบ้านนะคะด้วยนะคะ แล้วก็ต่อจากนั้นนะคะเราก็มีการแจกข้าวสารนะคะจำนวน 200 ถุงนะคะข้าวสารน้ำดื่มนะคะ ที่ชุมชนคลองหัวลำพูนะคะ กิจกรรมนี้นะคะสนับสนุนโดยท่านรองประธานนะคะ รองประธานสวนสุขทิติดวงกมลนะคะ ร่วมสมทบข้าวสารแล้วก็น้ำดื่มให้กับเรานะคะ ส่วนช่วงเช้านะคะ กิจกรรมสนับสนุนโดยท่านอัครนันท์ธัญธรพนิชพิสารนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านมากๆนะคะ ที่ร่วมสนับสนุนชมรมโฮปมาจนถึงปัจจุบันนี้นะคะ และเราสัญญาว่าเราก็จะดำเนินการช่วยเหลือ พี่น้องประชาชนชาวสมุทรปราการและจังหวัดต่างๆนะคะ ที่เราสามารถช่วยได้นะคะ ต่อนนี้ต่อไปเรื่อยๆค่ะ